อันนี้นะชื่อคลิปนะ บ๊อบบี้ recap มุมมองอเล็ก story KOD vs WRAITH ไฟแรก กูรู้เลย ไอ้นั่นตั้งอย่างนี้แน่นอน ไอ้ LK FiveM
จับแลมโบอยู่จับแลมโบอยู่จับแลมโบ
ลงท้ายด้วยอย่างเดือดอุ้ยเอาแล้วว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยวาง EMP
มันวาง EMP
เฮ้ยสวยอุ้ย
หน้าปั๊ม
เฮียศึกษามาดีว่ะน้องเนี่ย
มันวาง EMP หน้าปั๊มกลับมาโรงพยาบาลนี้กลับมาโรงพยาบาล
เฮ้ยวอ21แล้วนะเฮ้ยเอาไง
กลับมาโรงพยาบาลไฟใหญ่กลับมาโรงพยาบาล
เฮ้ยตัวไหนไล่สุดอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้โดนนะเอ้าโอ้ยไอ้นี่ดำน้ำโอ้ยเฮ้ยแลมโบมาไงอ่ะเฮ้ยแลมโบอะไรอ่ะอ๋อแลมโบเวท
ไอ้เดี๋ยวกูล่อให้ตรงกูโดน
นะอุ้ยผมนะเป็นอยู่นะเนี่ยเฮ้ย
ตรงกูมีสองตรงกูมีสองคันนะข้างๆ
เล็กอย่างนี้ไม่ใช่นะอย่างนี้ไม่ใช่นะเล็กอย่างนี้ไม่ใช่นะสวยนะน้อง
ไอ้รถมัน
เฮ้ยสวย
ตกน้ำ
ไอ้เหี้ยสวยจัดโอ้ย
เหี้ย
กูเริ่มไปช่วยกลับไปช่วยกลางแล้วกูเริ่มกลับ
สวยเล็กจุ่มวงเลยน้องต้องหนีต้องหนีน้องลงแล้วเล่นดิลงแล้วเล่นดิ
ไอ้หน้าปั๊มเข้าเบอร์นาโนมันจากแคสด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโดนนะเนี่ยอย่างเงี้ยเอ้ยโดนนะสวย
ไอ้ทำบ้านดิ
สวยน้อง
ไอ้เสือยิงหลังหน่อยยิงหลังหน่อย
สวยสวยอุ้ยวอล16ไอ้เหี้ยโดนมะเนี่ยโอ้ยเบรกไฟกลางดิเบรกไฟกลางดิเบรกไฟกลางอะไรไอ้เหี้ยโดนน้องกูดิไฟกลางเหี้ยอะไร
อยู่ตรงปั๊ม
ไอ้สัตว์
ตรงปั๊ม
มันนวดกลางหน่อยปืนนวดมันนวดกลางหน่อยนวดกลางหน่อยเพื่อน
เบรกไฟกลางอะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้รั่วมุยโดนยิงตกนะเนี่ยโดนยิงตกนะเฮ้ย
หลังไอ้นี่หน่อยมันเอาไปทิ้งน้ำมันเอาไปทิ้งน้ำ
<laughs> เหี้ย
ไปกลับมาหน่อยไฟกลาง
เฮ้ยลีขึ้นนะลีขึ้นนะแบบนี้ลีขึ้นนะ แบบนี้ลีขึ้นนะ อะไรมึง กลับมากลางดิน้อง
กูยิงอยู่กลับมา
สวยบอย22
ลงมา ลงมาซ้ำกูหน่อย
บอย22ไอ้สัตว์บอย23เฮ้ยน้องอย่าพับจอ เอ้ยมาดิ เอ้ยเวทยิงอยู่ขอป๊อกเดียวได้ปะ อุ้ยเฮียโดนลีนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเหรอ
ใส่ไม่ได้น้องใส่ไม่ได้ต้องซ่อมกดซ่อมน้องถูกต้อง
มาปิดตรงปั๊มหน่อย
กดซ่อมแล้วกดใส่กดซ่อมแล้วกดใส่นะกดซ่อมแล้วกดใส่น้องกดใส่ด้วยอย่าลืมกดใส่ กดใส่ด้วย
ไอ้เหี้ยมันเหรอวะ มันหรือเราวะ
มันดิ
มันนี่เหี้ย
กดใส่ด้วยน้องกดใส่กดใส่ เฮ้ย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 
สัตว์เอ้ย
เฮ้ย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 ไม่มีใครเบรกกันเลยเหรอ เฮ้ยสวย สวย สวย ยิงอีก เออต้องลื้อกลางแล้วว่ะโอ้ยเอ้ยตรงกลางมีภาพอยู่นะ ตรงกลางมีภาพอยู่ อุ้ยใจเย็น
เหี้ยเยอะว่ะ
ใจเย็นไหวไหวน้องไหวไหวเว้ยไหวเว้ยใส่นาโนดิเล็กใส่นาโนหานาโนเออถูกต้องไอ้ยกดใส่ดีน้อง
ไปทำศพ
กดใส่ดีน้อง
ทำศพหน่อยทำศพดิ
ใส่นาโนล้วงปืนเลย
ตรงกลาง ไอ้ปรับปืนถือศพปรับปืน
ใส่นาโนใส่นาโนล้วงปืนน้องถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยใส่นาโนไม่ได้
ใส่ได้ดิน้องใส่ได้เฮ้ยมันชุบอเอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเคลดีชุบอเว้ย ใช่ป่าวะ
เอาสวัก
ฮัลโหลใครได้ศพไปหน้าปั๊มใครได้ศพไปหน้าปั๊มใครได้ศพไปหน้าปั๊ม
เฮ้ยโดนนะเนี่ยไอ้เหี้ยเวทโดนไอ้สัตว์มึงไหวกับน้องกูป้าไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยตายหนึ่ง ยัดไปน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้นี่แวดเอง เฮ้ยเฮ้ยตามสมหน่อยเฮ้ยสวยรีตัวไวนะ รีตัวไวนะ ชุบไรมึงไอ้สัตว์ชุบไรชุบไรมึง มึงไหวกับน้องกูป้าไอ้เหี้ยหนีทุกตัวไอ้สัตว์
ทำศพดิ
หางจุกตูดไอ้เหี้ยหนีทุกตัวไอ้สัตว์หนีทุกตัวหนีทุกตัวไอ้สัตว์ มึงไหวกับน้องกูป้า มึงไหวกับน้องกูไหมไอ้รั่ว โอ้ยโจก อุ้ยมึงไหวกับน้องกูไหมไอ้สัตว์
กดเลยเว้ย
มึงไหวกับน้องกูไหมสัตว์ไอ้กันน้องมึงโดนดิ300ด้วยไอ้สัตว์อุ้ย
ไอ้กูโดนยิงไอออน
เชี่ยเชี่ยมาดิไอ้เชี่ยมันว่ะ
ไอ้เบิร์นเด้เบิร์นเด้เบิร์นเด้ เบอร์นี้
อย่าเบิร์นน้อง ยิ สวยนี่แหละนี่แหละนี่แหละปิดฟรีปิดฟรีปิดฟรี ปิดฟรีอีโม อีโมไอ้สัสโดนดิมึงโดนนี่เวทอันดับสองอันดับสอง SD โดนแล้ว
เอาสบอกเอาสบอก
เฮียอันดับสอง SD มันโดนแล้วเว้ย อันดับสอง SD มันโดนแล้วเฮีย
ไม่ซ่อนไม่ซ่อนไม่ซ่อน
ไอ้เหี้ยอันดับสอง SD มันโดนแล้วว่ะโอ้ยสะบัดด้วยยิงสะบัดด้วย ทิ้งนาโนเก่าน้องทิ้งนาโนเก่า
เฮ้ยถือศพปรับปืนดิ
โอ้โหโดนว่าเวทโดนว่า โดนแล้วเวทโดนแล้ว
ไอ้มาวง EMP หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
เวทดงเนี้ย
ถอยมาถอยมาวง EMP ถอยมาตรงนี้ตรงนี้ตรงกูถอยมา
อีโดนว่ะไอสัตว์น้องมาเดือนเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้มึงโยนศพมาโยนศพมา
ไอสัตว์น้องมาเดือนเดียวไอ้เหี้ย
บอกแล้วพวกมึงชั้นที่ต่ำที่สุดของ
ไปไปไป
โอ้โห น้องกูมาเดือนเดียวไม่ได้เล่น story อุ้มมา6 เดือนไอ้สัตว์ น้องกูมาเดือนเดียวไอ้เหี้ย เหี้ยน้องกูมาเดือนเดียวไอ้รั่ว
เฮ้ยมึงถือศพดิมึงถือศพดิ มึงอย่าให้มันชุบดิ
เหี้ยน้องมาเดือนเดียวไอ้สัตว์ SMD จะโดนโฮปอุ้ยอันนี้จบแล้วนะจบแล้วนะขอต่อเลยขอต่อเลยอุ้ย
เรามาเจอชอนกับโฮป
ชอน
โดนเทรดกันไปได้ยังไง
เอาหน่อยเว้ยโฮปเอาหน่อยเว้ย ตัวแทนซัมเมอร์วันนี้ต้องได้เข้าหมดไอ้สัตว์
มากลายเป็นว่าเหลือเพียงเท่าไหร่ครับว่าวฮะ9ผู้เล่นแล้วโฮปขึ้นมาแล้วครับเป็น16ผู้เล่นครับเอ้ยปิดไม่ลง
เอาหน่อยบีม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 
ราชันตรงนี้ยังไงฮะแล้วเปียกหวานเจี๊ยบโมเยลครับนี่ขอไปพลิกครับไม่ได้เปียกและพลิกเหมือนจะต้องชุบเพื่อนก่อนครับชุบทางจีโน่
ไอ้บีมเอาหน่อยบีม
นี่ฮะ
นี่ไง
อยู่แล้วบีมเด็ก
ลำลำลำตัวลำไอ้สัตว์ลำ